ลูกน้องทุกคนคือเพชรที่รอการเจียระไน โยมโยมครับ ในฐานะหัวหน้างานหรือผู้บริหาร เคยไหมที่เรามองลูกน้องเป็นแค่คนที่ต้องทำงานตามสั่ง หรือคนที่ยังขาดประสบการณ์ จนบางทีก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่เก่งอย่างที่เราหวัง ทำไมถึงไม่สามารถสร้างผลงานได้อย่างที่เราต้องการ แท้จริงแล้ว ความสามารถไม่ได้หายไปไหน แต่อาจถูกซ่อนอยู่ เราถูกสอนให้เชื่อว่าบางคนก็เกิดมาเก่ง บางคนก็ไม่เก่ง แต่หลักธรรมสอนให้เรามองว่า ทุกคนล้วนมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน เปรียบเสมือนก้อนเพชรที่ยังไม่ถูกเจียระไน หน้าที่ของเราในฐานะผู้นำไม่ใช่แค่สั่งการ แต่คือการช่วยค้นหาความสามารถเหล่านั้น และช่วยให้มันเปล่งประกายออกมาเป็นความสำเร็จ การนำหลักธรรมมาปรับใช้กับการบริหารลูกน้อง ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องปล่อยปละละเลย หรือมองข้ามข้อผิดพลาด แต่เป็นการมีสติในการสังเกต การให้โอกาส การให้คำแนะนำอย่างถูกวิธี และการสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การที่เราเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกน้อง การที่เราลงทุนในตัวพวกเขา จะช่วยให้พวกเขาเติบโต และสร้างผลงานได้อย่างเต็มศักยภาพ เพราะผู้นำที่แท้คือผู้ที่สร้างเพชรจากก้อนหิน